สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคุณครูพิษณุอาศัยนาอีกแล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับวิชาเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น ในความหมายของวิชาเศรษฐศาสตร์ถ้าวันนี้ก็คือเรื่องเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นในเรื่องทรัพยากรในทางเศรษฐศาสตร์ ในจุดประสงค์นี้ยังจะต้องอธิบายความหมายของทรัพยากรที่มีอยู่อยู่อย่างจำกัด นะ กับความต้องการของคนที่ไม่มีจำกัดนะ และเราจะมีความความขาดแคลนการเลือกแล้วก็ การเสียโอกาส ได้นะครับ อธิบายความหมายของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้ ทีนี้เรามาดูทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ ว่า มีอะไรบ้างสำคัญอยู่สี่อย่าง ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ มีอยู่สี่อย่างหนึ่ง ที่ดิน ต้องมีที่ดินก่อนสองมีแรงงานก็คือคนที่ใช้แรงงาน สาม ทุน ทุนในการประกอบกิจกรรม สี่ผู้ประกอบการนะครับ สี่อย่างนี้ คือปัจจัยสำคัญ ในการผลิต หรือเราจะเรียกว่าทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ นะครับสี่อย่างนี้สำคัญมากก็คือหนึ่งจะต้องมีที่ดินในการตั้งโรงงานในการ มีเก็บสินค้านะครับสองคือมีผู้ช่วยก็คือเรียกว่าแรงงานคนที่เข้ามาช่วยเราแล้วเราก็จ้างเนี่ยเป็นแรงงานของเรา สามก็คือทุน เราจะต้องมีทุนในการหมุนเวียนในการประกอบ กิจการสี่ ผู้ประกอบการคือเจ้าของเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทต่างๆนะ แล้วสี่อย่างนี้ก็จะเป็น ปัจจัยที่ทำให้เกิดสินค้าแล้วก็บริการ สินค้า จะขาดสี่ปัจจัยนี้ไม่ได้เลยนะครับ ที่ดิน ก็คือเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการเพาะปลูกก็ได้ถ้าเราเป็นเกษตรกรก็คือเราเพาะปลูก หรือถ้าเป็นโรงงานก็เป็นที่ตั้งของโรงงาน สอง ที่ดินอาจจะเป็น เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีมีอยู่บนพื้นดิน หรืออยู่ในดิน นะ บางทีอาจจะต้องใช้ดินนั้นอาจจะมีแร่ธาตุสำคัญต่างๆที่เราสามารถที่จะนำมาขุดมาใช้ในประโยชน์ได้ทางเศรษฐศาสตร์นะครับหรืออาจจะเป็นบ่อน้ำหรืออาจจะเป็นตาน้ำซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์น้ำในพื้นดินใต้ดินได้นะครับ สามสภาพภูมิประเทศและ ภูมิอากาศเหนือพื้นดิน ถ้าพื้นดินตรงนั้นอยู่ บริเวณภูเขา เราสามารถที่จะปลูกพืชที่เติบโตบนภูเขาได้ นะเช่นกาแฟ นะครับกาแฟเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ต้อง อใช้พื้นที่สูงนะช่วงเนินเขานะในการเพาะปลูกเพราะว่าจะต้องใช้ความชื้นใช้ ความสูงของอากาศนะหรือเช่นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เป็นพืชเมืองหนาวฉะนั้นเราต้องใช้ พื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเย็นตลอดปีนะครับ ต่อไปคือผลตอบแทนจากที่ดิน ถ้าเรามีที่ดินมากเราก็ให้เขาเช่าได้ ต่อไปครับแรงงาน แรงงานคือทรัพยากรมนุษย์ นะมนุษย์ สามารถใช้แรงงานได้แต่แรงงานหมายความว่า ไม่ใช่ว่าใช้แต่ แรงอย่างเดียวนะครับแรงงานก็จะแบ่งไปหลายเกรดก็คือแรงงานที่ใช้ใช้สมองเป็นหลักนะใช้ร่างกายเป็นหลักนะครับก็มีเหมือนกัน สองเป็นผู้ใช้กำลังแรงกายในการ ในการคิดสินค้าและบริการก็คือการใช้สมอง แรงงานเหล่านี้จะได้ค่าตอบแทนเป็น ค่าจ้างเป็นค่าแรงเป็นเงินเดือนนะครับซึ่งคนที่ให้ก็คือต้องเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นเจ้าของกิจการนั่นเอง ต่อไปทุน ทุนเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการผลิต และก็ผลิตสินค้าและบริการทุนมีหลายลักษณะเช่น ทุนเครื่องจักร ทุนโรงงาน นะ ทุนไม่ได้หมายความว่าเงินอย่างเดียว นะทุนหมายความว่าเป็นสิ่งของที่มีมูลค่านะครับเช่นที่ดินเป็นเครื่องจักรเป็นหุ่นยนต์เป็นโรงงานเป็นโกดังอย่างนี้ก็นี้ก็ใช้ได้เงินตราไม่ถือว่าเป็นเป็นทุนเสมอไปอย่างที่บอกไป นะครับ ผลตอบแทนจากจากการลงทุนก็คือ ได้ดอกเบี้ย ได้ดอกเบี้ย สุดท้ายก็คือปัจจัยที่สี่ ก็คือผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเป็นผู้รวบรวมปัจจัยการผลิตก็คือเป็นคนที่มีทั้งที่ดินมีทั้งแรงงานมีทั้งทุนมาผลิตสินค้าและบริการ นะเป็นหน่วยงานก็ได้นะผู้ประกอบการอาจจะเป็นหน่วยงานก็ได้เป็น บริษัทห้างร้านหรือเป็นเอกชน เพียงคนเดียวก็ได้ นะ แต่ไม่ใช่สหกรณ์สหกรณ์เป็นการรวมกลุ่มสมาชิกนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นการปัจจัยการผลิตนะครับเพราะว่าระบบสหกรณ์เนี่ยเป็นทุกคนเป็นเจ้าของแต่สำหรับปัจจัยการผลิตนี่คือผู้ประกอบการเพียงคนเดียว เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ประกอบการ ค่าตอบแทนของผู้ประกอบการก็คือกำไร กำไรหรือขาดทุนเท่านั้นสองอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าแรงเป็นการเช่าที่ดินเป็นการซื้อที่ดิน นะหรือเป็นการซื้อเครื่องจักรมาลงทุน นะผลตอบแทนของเขาก็คือการผลิตสินค้าเพื่อได้กำไรออกมานั่นเองทีนี้คุณครูมีกรณีศึกษาอยู่หนึ่งเรื่องครับ กรณีศึกษานี้นะครับ ก็จะพูดถึงบริษัทไหมไทย เป็นบริษัทที่ผลิตเสื้อสำเร็จรูปครับ ที่ทำมาจากผ้าไหม มีที่ดินในการสร้างโรงงานสามไร่ ใช้เงินทุนในการลงทุนหนึ่งร้อยล้านบาท บริษัทมีแผนต่างๆเช่น แผนกประชาสัมพันธ์ขออภัยนะครับแผนกประชาสัมพันธ์แผนกส่งสินค้าแผนกการตลาดแผนกออกแบบและตัดเย็บ แผนกบัญชีแผนกตรวจสอบบัญชีผู้จัดการบริษัทไหมไทย ผู้จัดการบริษัทนี้จะเป็นผู้บริหารจัดการระบบงานต่างๆทั้งหมดซึ่งในแต่ละปีบริษัทจะได้กำไรสิบล้านบาทถึงสิบห้าล้านบาท เมื่อบริษัท ตั้งขึ้นมาได้สิบปีแล้วบริษัทมีปัญหาเนื่องจากคนงานในฝ่ายออกแบบและตัดเย็บมีจำนวนไม่พอ นะ ไม่พอต่อการขาย หรือความต้องการของตลาดในประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ นะ ในกรณีศึกษานี้ นักเรียนต้องตอบคำถามสามข้อดังต่อไปนี้ ก็คือข้อที่หนึ่ง ทรัพยากรในทางเศรษฐศาสตร์ของบริษัทไหมไทยคืออะไรครับ สอง บริษัทไหมไทยมีปัญหาในการขาดแคลนสินค้าสิ่งใด สามบริษัทไหมไทยเสียโอกาสในเรื่องใดไป นะครับ ในกรณีศึกษา ในเรื่องบริษัทไหมไทยนี้ ในรายละเอียดของกรณีศึกษาบอกคำตอบไว้แล้วในตัวของมันนะครับนักเรียนก็น่าจะคิดได้แล้วตอนนี้ให้นักเรียนทำส่งท้ายชั่วโมงนี้ด้วยนะครับจดกรณีศึกษา อันนี้ไปด้วยนะครับก็คือบริษัทไหมไทย เป็นบริษัทที่เขาผลิตอะไร ผลิตเสื้อสำเร็จรูปที่ทำจากผ้า ไหมใช่ไหมครับ มีที่ดินแล้วอ่าเขามีที่ดินแล้วนะมีสามไร่ แล้วเขาก็มีเงินทุน นะครับจำนวนเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยล้านบาท บริษัทมีแผนกต่างๆแสดงว่าเขาต้องใช้อะไรเอ่ยเขาเขาใช้ในปัจจัยในการผลิตอะไรเอ่ย มีหลายแผนกเลยมีตัดเย็บมีประชาสัมพันธ์มีส่งสินค้ามีการตลาดมีการออกแบบตัดเย็บมีแผนกบัญชีมีแผนกตรวจสอบบัญชีผู้จัดการบริษัทก็มี และในแต่ละปีเขาก็มีกำไร จากบริษัทจำนวนสิบล้านถึงสิบห้าล้านบาท บริษัทนี้จัดตั้งขึ้นมาได้สิบปีแล้วแต่เขามีปัญหาครับเขามีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องที่เขาขาดแคลน ฝ่ายอะไรเอ่ย ฝ่ายออกแบบและตัดเย็บเขาไม่มีคนมาก เขาไม่มีคนมาสมัครงานมาก นะเพราะว่าความต้องการของตลาดที่ประเทศของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เนี่ย นะมีความต้องการอยากได้ผ้าไหมของ ประเทศเรามากเลย ก็เลย บริษัทนี้ก็เลยมีปัญหาจึงต้องมาตอบคำถามในสามข้อนี้ นะครับก็คือข้อที่หนึ่งทรัพยากรในทางเศรษฐศาสตร์ของบริษัท ไหมไทย คืออะไรบ้าง นี่ดูนะ ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์มีอะไรบ้างนะครับ กูขึ้นให้แค่นี้นะครับ ข้อสองบริษัทไหมไทยมีปัญหาอะไรบ้าง บริษัทไหมไทยมีปัญหาขาดแคลนสิ่งใด ในกรณีศึกษาบอกไว้แล้ว และข้อสาม บริษัทไหมไทยเสียโอกาสในเรื่องใด เขาเสียโอกาสในเรื่องอะไร เนี่ยความต้องการ ของตลาดในประเทศออสเตรเลียเนี่ย หมายความว่ายังไง เขามีคนไม่เพียงพอต่อการส่งออก ในประเทศนั้นๆ เขาก็เลยต้องเสียโอกาสในเรื่องใดลองอธิบายให้ครูแล้วก็ตอบ มาแล้วก็ส่งในคาบนะครับแล้วเราจะพบกันในซูมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเฉลยคำตอบนั้น สำหรับวันนี้เรื่อง ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ